อยู่ใสครับ
ของหมอแคนเตยเฮานี่เด้
อ่าเจ้าของร้าน
เอออยู่เดชอุดมเฮาครับผมร้านชะ
ร้านชาบู
ใช่
เออ
วันที่สิบหกพี่น้องครับขอบคุณขอบคุณทางหมอแคนเตยหมอแคนของคุณพี่บัวผันรังโสนะครับ คิวงานใส่หลักผมก็ลืมเบื้องตลอดวันที่นี่
ชาบูริต้า
นี่นี่ใช่ งานอยู่ที่สนามโรงเรียนบ้านกุดประทายนะครับเดชอุดมอุบลเฮานี่แหละนะครับโดยทีมงานของหมอแคนเตอร์ชาแนลนะครับ
ครับ ขอบคุณด้วยร้าน
ผู้ให้การสนับสนุนร้านริต้าชาบู
ขอบคุณหลายๆครับ
เดชอุดม
อ้าวปีหน้าฤดูกาลหน้านะครับจะมีอีกหมอลำอีกหนึ่งวงครับตอนนี้ลอยคิวงานแล้ว
ใช่
ขอบคุณทุกๆเจ้าภาพครับเมื่อท่านได้เปิดวงมีลอยคิวงานแล้ว
และ และก็ฝากน้ำเด้อพี่น้องซื้อ
ครับ
ซื้อบัตรเขาเบื้องหนังหรือเบื้องผู้เฒ่าสิเขาเบื้องหนังมาที่นี่
อ๋ออันนี้ส่วนหนังนะครับส่วนหมอลำนี่ก็คือครับสิมีการก่อตั้งหมอลำอีกหนึ่งวงนั่นก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์
ครับ ครับ ลำเพลิน
นะครับแสงสีเสียงชุดเดียวกันเลยครับเวทีซ้ำกัน
ครับ เปิดวงเปิดวงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหา
ฝากไว้นะ สามสิบเอ็ดสิงหาคมสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี่เปิดก่อนหมอลำทุกคณะเลย
ครับ แมน ครับผม
ภายใต้นะครับการก่อตั้งของผมโจยมเล่นกับเฮียหน่อยหมอลำไอดอลเนาะ
แมนครับ
แล้วก็ที่มีศิลปินสาวน้อยประมาณ เจ็ดแปด คน
ใช่
นะครับแล้วก็ศิลปินมาสมทบเพียบเลยจากลูกหลานมาออดิชั่น
มากมาย บ่ต่างกับวงใหญ่ครับ
แมนครับขอบคุณทุกๆเจ้าภาพกันแล้วกัน
ครับ และอีกหนึ่งศิลปินที่จะประจำวง
แมนครับ
สาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นก็คือ
มาสมัครกับแม่หลังห้างขึ้นกันอายุตอนนี้สิบหกปี
สิบหกปี
กับน้องฮักแพงวรัญญาพรครับ
ลาสายลำโขงเจ้าไหลลง หอบหัวใจเฮาสอง ไหลลง บ่มีทาง หอบเอาคำสัญญา หอบว่าจาตั้งแต่เขา กับเขานั้น ผู้ห่างไกล ลาจากเมื่อใดสิได้ หลับตาดอกคืนมา น้องมาคอยสัญญา อยู่ฟังโข ในวัน นี้
ศิลปินน้องฮักแพงวรัญญาพรครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์
บ้านแพงสวัสดีค่ะ วันเพ็ญงามดังเดือนสิบสองงามลงแดงเมืองทองหน้ามองต้องสาวไทย มองช่างงามตาตึงใจใครเห็นแล้วต้องฝันใฝ่ใจก็ลืมไม่ลงอดีตลำโพงลอยกระทงปีกายวันหญิงวันชายสุขใจลอยกระทงแสงไฟปลายเทียนลอยเวียนมาแววทั่วคงอธิษฐานมั่นคงก่อนลอยกระทงเสียงทาย สองเฮาได้ตกลงใจลายเรื่องลายอย่างวางแผนไว้ไว้วางใจคู่กัน ทางเดินนั้นถึงสิห่างไปไกลแต่ว่าทางหัวใจสิบ่กลายแผ่นดินลงลงลงตันทางไงกับใจหักอายเขาไว้ให้สู้แนว แต่พอไปแล้วพี่ทำไมไม่กลับมา น้องคอยสัญญาจดหมายเขียนมาไม่นานก็หาย สัญญาณได้ข่าวพี่นั้นกำลังเปลี่ยนไปโอ้คนใจร้าย สัญญากับใครไม่จำ เจ็บความช้ำมานั่งทวงคำมาย้ำของเก่าอธิษฐานให้เจ้ามาเป่าพระโคงขอให้โคนของอวยหัวใจขอให้โคนของอวยหัวใจขอให้คนที่ไกลหัวใจโง่โค ลอยกระทงเสียงทายปีนี้เมื่อมองหาใครไม่มีไม่มีละพี่ลงมา มองกระทงเจ้าจงเมตตาลอยไปผ่านแล้วเอามาสัญญารักพี่ที่โห กระทงกระลอยลงไปแล้วกระทงกระลอยลงไปแล้วแนวใดหัวใจบอกทางอธิษฐานว่อนคงแม่น้ำได้จำแม่นส่งกันบ่หัวใจละของอายคนนั้นไทยตอนละหัวใจเป็นของไทยตอนละหัวใจเป็นของกลับมาปกครอง ริมของ เด้อ ส่งท้ายผลงานก่อนแล้วมามวนกันกันจ้า วันปีไหลที่อ่อนอ่อนอุ่นเสียงซอเมื่อได้ฟังยามใด อ่อนอ่อนเสียงซอฝากใจลำโพงที่ไรที่ต้องตามตรง อยากเห็นและอยากมาเห็นหน้าคนคอยเขาท่าอยากเห็นลูกตากลมแววแต่เสียงอาชีซอฝากลมแววแต่เสียงอาชีซอฝากลมอยากพออยากชมอยากเห็นเห็น ทั้งคนข้างเขาหลงลงเวทีทั้งคนข้างเขาหลงลงเวทีเรื่องไหนไม่คันว่าอายเขามาเหมือนกับว่าเรามาแต่งงานเขาเป็นที่ลงปวดทางต่อต่อ สาวในบ้านคนนี้กันนอพี่สาวในบ้านคนนี้กันนอพี่ต้องคนสอบพี่แม่พ่อไอายพ่อรังนำกันเป็นเพื่อนเป็นมันอยากก็เป็นกันเป็นพวกมันก็อาย มักใจละอ่อนอี อ่อนสาอ่อนซอนละอ่อนอีอ่อนอี กับนายไล่หาวแทบนี้ กับนายไล่หาวแทบนี้ยังเป็นเอาสีหวานที่แทนนอ ซอเอ้ยน้องยกคนเสียงเจ้า อยากนี้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละนอเอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ เอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ เอาให้อ่อนอ่อนละสีซออ่อนซอนแสนซ้อนยามนอนยามนั่งแสนซ้อนยามนอนยามนั่งมาเป็นบันทางบันลังไอ้พอสีซ้อเป็นพี่ที่ลงตามลงซ้อเป็นพี่ที่ลงตามลงหัวใจเต็มร้อยซ้อเป็น ทรงซ้อน เสียง ฟอนพี่น้องฟอน
ชุดโชว์ชุดนี้เป็นโชว์ชุดพิเศษ สำหรับจังหวัดที่จ้างสาวน้อยเพชรแพงเยอะที่สุดในแต่ละปี เราจะจัดโชว์ให้จังหวัดนั้นๆและจังหวัดที่ได้ไปปีนี้ได้แก่ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง